สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักทุกๆคนนะครับ มาถึงสูตรมหัศจรรย์ มาบนล่าง เดินยี่สิบสามงวดนะครับ งวดที่แล้วก็ยังมาอยู่นะ เป็นสูตรมหัศจรรย์ งวดที่แล้วมาบนมาล่างอีกแล้วนะ เสียว เสียววูบวาบไหมครับ วันนี้จะเป็นเลขอะไร พร้อมดูกันหรือยังครับ ก่อนอื่นก็ฝากใต้คอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์ใต้วิดีโอหน่อยครับ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสมาชิกใหม่ ลองไปใช้บริการดูก็ได้นะครับ ได้ผลยังไงก็บอกกล่าวกันบ้าง โอเคครับมาพบกับเด่นบนล่างนะ สุดยอดสูตรมหัศจรรย์ เมื่อกี้ก็เจออีกคนหนึ่งบอกว่าโม้หรือเปล่า ไม่รู้คอมเมนต์ทำไมแบบนี้มันได้อะไรขึ้นมาเนาะไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาดูครับ อาจารย์ก็เลยบล็อกไปแล้ว อย่าได้มาเห็นหน้ากันอีกเลย อีกคนหนึ่งก็ชอบถามชอบบอกว่าอาจารย์ชอบเปลี่ยนสูตรใหม่ ทำไมพูดแต่คำนั้นเนาะ ถ้าไม่เปลี่ยนสูตรผ่านนี้ลงเหวลงห้วยกันไปหมดแล้วครับเพราะสูตรมันไม่เดินต่อ อย่าฝันหวานนะครับมาดูหวยแต่ละช่องนะ ที่ใส่เป็นแบบนี้ถึงได้โดนบางช่องหลอกไอ้ไปดูอยู่เรื่อยเลย พอหวยออก มันเอาสูตรอ่า อะไรที่มันไม่ได้โพสต์นะ ของอาจารย์นี่เอาสูตรถ้ามันเดินดีก็โพสต์ต่อนะแต่ถ้ามันหลุดเนี่ย ไม่รู้จะเอามาโพสต์หาพระแสงด้ามยาวอะไรนะครับ เพราะว่ากว่าจะลื้อจะสืบเสาะมันอีกนี่มันยากเย็น ต้องเอาสูตรที่มันเดินต่ออาจารย์มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าไม่เชื่อถือไม่ไว้วางใจก็อย่ามาดูครับเสียเวลาเปล่าๆนะ จงไป ให้ไกล สุดตา สุดล่าฟ้าเขียว ไม่ต้องเหลียวกลับมามอง ไม่ต้องมอง เพราะมันไม่น่าเชื่อถือ ไม่ต้องมาถือ เพราะมันไม่น่ามอง อ่า ไม่ต้องมามอง เพราะสูตรคำนวณมันมีวันผิด มีวันถูก ไม่ต้องทำตาละห้อย อาจารย์บล็อกไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับมาดูกันต่อครับเดี๋ยวหาว่าบน อยู่นั่นแหละ อยากจะดูทำไมไม่รีบถอด ถอดมาถึงก็ถอดสูตรออกมา ครับ ไม่รู้บางคนนี่ ใจร้อนกันไปถึงไหนไม่รู้ครับ หวยนี่มันคิดกว่าจะคิดได้กว่าจะประมวลผลออกมาแต่ละงวดนี่ กว่าจะมาทำหน้าปกกว่าจะมาโพสต์เนี่ย กว่าจะมา พูดให้ฟังบรรยายให้ฟังให้เข้าใจเนี่ย วันนี้หลักสิบบนอย่าไปตัดนะครับถ้าไม่อยากร้องไห้คนเดียว อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันมันยังไงไม่รู้ก็วันนี้ไม่ต้องใช้มันก็แล้วกันครับ เด่นบนล่างงวดที่หนึ่งแปดกับสอง มาสองบนมาแปดล่าง งวดที่สอง เด่นหนึ่งกับห้า มาห้าบนหลักร้อยนะ แล้วก็มาหนึ่งล่าง นะงวดที่สามครับศูนย์กับสี่ มาสี่ล่างงวดที่สี่ หกกับศูนย์มาหกบน งวดที่ห้าครับ หนึ่งกับห้า เนี่ยมาหนึ่งบน มาห้าบนแถมหลักร้อย งวดที่หกครับเด่นศูนย์กับสี่ มาศูนย์ล่าง งวดที่เจ็ดครับเด่นสองกับหกนะเรียกเด่นสองตัวเนี่ย มันมาได้บนหรือล่างหรือทั้งบนทั้งล่าง บางทีมัน ฟิตขึ้นมา คึกขึ้นมานี่มันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ข้างล่างก็ป้าบป้าบป้าบ ข้างบนก็ ปับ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 ก็ไปเลย นี่อย่างวันนี้ว้ายตายแล้ว มาบนล่างอีกแล้วนะเธอ สองกับหก มาหกบนหกล่าง เจสองก็เป็นไปดูต้นทางดูทีเนี้ย ไอ้เคหกก็ขย่มบนขย่มล่าง มันจังเลยตระกูลเลขเนี่ย แปดกับสองครับ มาสองล่าง เมื่อกี้เจสองไปดูต้นทางทางโน้น พอเจหกเหนื่อยปุ๊บไม่มาแล้วงวดต่อมาเจสองมาแสดง เป็นหลักสิบล่างเลยไหม ใช้ได้งวดที่เก้าครับเจ็ดกับหนึ่ง วิตายวายคลีด เจเจ็ดมาทั้งบนทั้งล่างอีกแล้ว ขยันมากเจเจ็ดเนี่ย ใครเอาทำภรรยาก็ได้นะครับ งวดที่สิบครับห้ากับเก้า อุ้ยตายเก้ามาบนอีกห้ามาบนอุ้ยเก้ามาล่างอีกแล้ว พระเจ้าช่วย อะไรจะแม่นขนาดนี้ ไอ้นั่นมาถามโมหรือเปล่า ปากมีไว้พูดแค่นี้นะครับ มาที่นี่ต้องสร้างสรรค์หน่อยครับ วันที่สิบเอ็ดครับแปดกับสอง แปดมาหลักสิบล่าง สองเข้ามาบนนะครับเห็นไหม หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง อ่ะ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  วันที่สิบสองครับสองกับหก มาสอง บนนะ วันที่สิบสาม เก้ากับสาม สามมาบนเก้ามาล่างอ่ะก็แบ่งหน้าที่กัน นะ วันที่สิบสี่ครับสองกับหก หกมาบน วันที่สิบห้ากับห้ากับเก้า ห้ามาบน สิบหก เก้ากับสาม ผู้ตาย เจ๊สามมาทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอเนี่ย สิบเจ็ดครับสามกับเจ็ดโอ้ยเจ๊สามมาอีกแล้ว สิบแปด แปดกับสอง สองมาล่าง สิบเก้า หกกับศูนย์อุ้ย มาอีกแล้วศูนย์บนศูนย์ล่าง ทำไมเจ๊ศูนย์พวกนี้ก็ถึงได้รับงานเยอะนะ เก้ากับสามมาเก้าบน แต่นี่เจ๊เจ็ดนี่ไปรับงานอีกแล้วนี่ ยี่สิบเอ็ดครับเจ็ดกับหนึ่งเอาแล้วเจ๊เจ็ดมาอีกแล้ว ยี่สิบสอง ศูนย์กับสี่ มาศูนย์ วันที่แล้วนี่เองครับหกกับศูนย์ นะ หก ศูนย์มาล่าง หกมาบน นะ วันที่ยี่สิบสี่ครับห้ากับเก้า ห้ามา เก้ามา ตรงไหนเอ่ย หรือวันนี้จะเบี้ยว ไม่ขันหมากหรือเปล่า ครับ ห้ากับเก้านะครับ จำไม่แม่นไอ้มั่น มาบนล่างครับสูตรมหัศจรรย์ นะไม่รู้มันจะบายบายโบกมือลางวดไหน จงเตรียมใจเตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ อย่าได้หลงละเลงกับเลขเด่น ระวังน้ำตาจะเช็ด หัวเข่า ห้ากับเก้าครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักทุกคน ที่น่าเกลียดก็มีครับ อาจารย์พูดจริงนะครับ ก็ถึงได้เรียกน่ารักน่าชัง โอเคนะครับทุกคน วันนี้ขอให้มีโชคมีลาภ มีก้อยมีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวส้มตำปลาร้า ปูเค็มไข่ดอง เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าครับ พูดแล้วน้ำลายไหล กินกับเบียร์ร้อนๆนะ เอาเบียร์ไปอุ่น บนไฟแล้วก็นั่งเก็บ ตอนดึกๆกินเบียร์อุ่นๆมาแปลกก็กินเบียร์เย็นๆกันนะ โอเคนะครับทุกคนสวัสดีครับ ใต้คอมเมนต์นะครับฝากกันหน่อยครับไปลองพิสูจน์กันดูนะครับ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวัสดีครับ